สวัสดีครับผม วันนี้ผมถุงเงินพิมพ์หนูนะครับ ก็ได้รับคำถามจากน้องสองท่านนะครับ ผมก็เลยบอกน้องเขาไว้ว่า เดี๋ยวเอามาทำเป็นคลิปตอบให้เลยนะครับ แล้วก็เผื่อพี่ๆน้องๆ <coughs> ที่ติดตามอยู่จะได้รับความรู้ขั้นพื้นฐานตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับน้องถามมานะครับ ถามว่ามีดหมอทำไมถึงได้ปีลั่นนะครับ เนี่ยทำไมถึงได้ปีลั่นแบบนี้นะครับทำไมถึงได้ปีลั่นแบบนี้ ที่ปีลั่นแบบนี้นะครับ ที่ปีลั่นแบบนี้เป็นเพราะผู้หญิงเป็นเมนจับใช่หรือไม่นะครับ อันนี้ก็จะมาตอบให้หายข้อสงสัยนะครับสำหรับความรู้ผมที่ได้ศึกษามานะครับ ว่าเหตุใด มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ถึงได้ปีลั่น ถึงได้ปีลั่นนะครับ แทบทุกเล่มนะครับ ขั้นตอนขั้นแรกเราต้องมาเข้าใจก่อนนะครับ ว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับ สร้างตั้งแต่ปี 2560 ขึ้นมาประมาณนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ร่วม100 ปีนะครับ ร่วม100 ปี มีดหมอก็เลยมีการแห้งนะครับ <laughs> งานมีการแห้งนะครับ แล้วก็ถูกใช้งานมานะครับ ถูกใช้งานมาได้ตามความเป็นจริงนะครับ ใช้งานประเภทไหนก็คือพกติดตัวนะครับ พกติดตัวเข้าป่าเข้าดงนะครับ สมัยก่อนนั้น ป่าดงดิบนะครับ ต้องนึกถึงเมื่อไป 2460 ถึง 2480 เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เพราะสมัยนั้นมีแต่ป่าดงดิบนะครับ เราต้องนึกถึงความเป็นจริงสมัยนั้นนะครับ แล้วก็มีการพกติดตัวนะครับ แล้วก็เกิดความช้ำนะครับพกติดตัวเหน็บติดเอวนะครับ ก็เลยทำให้งาเนี่ยมีความช้ำพอช้ำเสร็จปุ๊บมันก็เกิดความเก่านะครับ พออายุมากก็เก่านะครับ เก่าก็เกิดแตกลายงานะครับ แตกลายงาประเภทนี้นะครับ นี่นะแตกลายงาแบบนี้นะครับนี่แตกลายงานี่นะครับแตกลายงาแตกรากผักชีเนี่ยบางคนก็เรียกว่ารากผักชีอย่างนี้นะครับ มันเป็นการที่ เกิด จากธรรมชาติรอยช้ำรอยใช้อย่างนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับมีรากผักชีนะครับแตกละเอียด ครับซึ่งของเก๊ทำไม่ได้นะครับซึ่งของเก๊ทำไม่ได้ครับ มันก็เป็นข้อที่เราสามารถ ดูถึงความเก่านะครับ <laughs> นี่นะครับ พอพกติดตัวนะครับพอพกติดตัวก็เกิด เหื่อนะครับเหื่อที่เข้าไปนะครับเหื่อที่เข้าไปตามซอกนี้นะครับ เหื่อที่เข้าไป เหื่อที่เข้าไปตามซอกตาม นี่นะครับเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปตามซอกที่แยะอย่างเงี้ยเริ่มแรกเขาก็จะแยะประมาณอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เริ่มแรกก็จะแยะประมาณอย่างเงี้ยนะครับเล็กๆอย่างเงี้ยอย่างหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับ แล้วก็ พอเหื่อเข้าไปปุ๊บเหื่อนั้นมีความเค็มนะครับเหื่อนั้นมีความเค็ม ก็จะทำให้เกิดสนิมด้านในนี่นะครับเกิดสนิมด้านใน พอเกิดสนิมด้านในมากๆเข้านะครับหลายสิบปีเข้า มันก็จะ เกิดสนิมกินสนิมก็จะบวมขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับกินเนื้อเหล็กที่กัดมีดเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ สนิมเนี่ยดันงาออกนะครับก็เลยทำให้เกิด การปิลั่นนะครับนี่อีกประการหนึ่งและอีกประการนึงก็คือเจ้าของเดิมมีดนั้นเอาไปฟันเอาไปตัดเครือนะครับเอาไปอะไรเงี้ย หรือว่าไปทำน้ำมนต์แช่น้ำมนต์ อย่างนี้นะครับหรือว่าทำเอางาทำงาไปฝน เพื่อทำน้ำมนต์อย่างนี้นะครับสมัยก่อนนะครับก็ เราต้องยอมรับว่าสมัยก่อนนั้นก็ทำจริงนะครับเพราะผู้คนต่างก็ศรัทธาในบารมีหลวงปู่นะครับ ก็ทำให้เกิดงาปิลั่นนะครับซึ่งไม่เกี่ยวนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับที่ว่าผู้หญิงจับนะครับอันนี้ผมขอยืนยันนะครับผมขอยืนยัน ตามที่ผมได้ศึกษามานะครับว่า ไม่เกี่ยวกับที่ผู้หญิงเป็นเมนจับนะครับเพราะมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้น หลวงพ่อบอกว่า พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับไม่มีสิ่งใดทำให้เสื่อมได้นะครับไม่มีสิ่งใดทำให้เสื่อมได้ดังเช่นท่านอุปมา งูเห่านะครับที่เลื้อยผ่านใต้ถุนที่เลื้อยผ่านราวผ้าที่เลื้อยผ่าน สิ่งไม่ดีมาทั้งหมด เราขึ้นมากัดเราเราก็ตายนะครับ นี่เพราะพิษของงูนั้นร้ายแรงดังท่านก็อุปมาอุปไมยดังเช่นมีดของท่านนะครับว่าพุทธคุณนั้น ไม่เสื่อมนะครับเช่นงูเห่าเหมือนกันนะครับว่าพุทธคุณนั้นยังอยู่ครบไม่มีการเสื่อมสลายคลายมนต์ในแต่ประการใดนะครับดังนั้นการที่เราเห็นมีดช้ำเห็นมีดที่แยะปีลั่นนี้ ก็ใช้ได้อย่างสบายใจนะครับถึงไม่เกิดข้อกังขาอะไรเพราะหลวงปู่ท่านเคยพูดไว้แล้วนะครับแล้วก็ ทุกวันนี้ก็ยังมี พุทธคุณเหมือนเช่นเดิมทุกอย่างนะครับ อันนี้ตอบข้อที่1นะครับข้อที่2มีน้องถามว่า <coughs> ทำไมมีดแต่ละเล่ม สีผิว ความเก่าของงา สีผิวงาความเก่าของงา เนื้อไม้ แหนมมีด ถึง ไม่เหมือนกันแม้แต่เล่มเดียวนะครับ อันนี้เราต้องขอตอบว่านะครับอันนี้ต้องขอตอบน้องคนนี้ว่านะครับว่าตามที่ผมรู้มานะครับมีดหลวงพ่อเดิมนั้นทุกคนต่างก็ บูชาติดตัวนะครับต่างก็บูชาติดตัวและ ทุกคนต่างก็พก ไปคนตามสถานที่ต่างๆกันนะครับ ซึ่งบางครั้ง ก็พกติดตัวบางครั้งก็เก็บไว้บนบ้านบนหิ้ง อย่างนี้นะครับก็เลยมีดแต่ละเล่มก็เลยมีความช้ำไม่เหมือนกันนะครับและสีผิว ของงากับสีผิวของแหนมีดนะครับที่ แปรเปลี่ยน ตามสี ก็คือเปลี่ยนตามความเค็มของเหื่อ นะครับเพราะเหื่อคนเรานั้นนะครับมีทั้งเหื่อเค็มแล้วก็เหื่อเปรี้ยวนะครับสังเกตดูนะครับคนไหนที่เคยใส่ สังเกตง่ายๆก็คือคนที่ใส่เงินพวกสร้อยเงินสร้อยนาคอย่างนี้นะครับหรือว่าสร้อยทอง ถ้าคนเหื่อเค็ม สิ่งพวกเป็นเนื้อสิ่งที่เป็นสร้อยเงินสร้อยนาคสร้อยทองเนี่ยก็จะหมองนะครับก็จะหมองจะค้ำเพราะเหื่อคนเรานั้นเหื่อเค็ม ส่วนเจ้าของที่ คนที่เป็นเหื่อเปรี้ยว พวกสร้อยเงินสร้อยทองสร้อยนาคก็จะสุกนะครับสังเกตเคยพี่ๆน้องๆเคยสังเกตไหมครับนี่ข้อนี้เป็นข้อสังเกตนะครับว่าเป็นเพราะเหื่อนะครับที่ทำให้เหื่อ ที่ทำให้สีผิวตรงเงินที่แหนมีดเนี่ยนะครับ ไม่เหมือนกันก็เพราะเหื่อนี่เองนะครับเพราะเหื่อเหมือนกัน นะครับ อย่างเช่นเล่มนี้นะครับอย่างเช่นเล่มนี้ เล่มหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะครับ อันนี้แหนทำใหม่นะครับต้องบอกก่อนว่าแหนทำใหม่ ก็เลยทำให้เหื่อคนเนี้ยเหื่อเค็มเห็นไหมครับมันดำเพราะเงินเลยดำเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับอันนี้ ข้อสังเกตง่ายๆนะครับอันนี้แต่เป็นแหนใหม่นะครับแหนทำใหม่นะครับมาจะได้เข้าใจกันอย่างนี้นะครับนี่คือ ความช้ำมันเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ตอบด้วยที่เราจะตอบได้นะครับแล้วก็เท่าที่เรารู้มานี่อย่างคนอย่างเล่มนี้นะครับเนี่ยคนนี้ก็เหื่อเค็มเห็นไหมครับพอเหื่อเค็มปุ๊บ สิ่งพวก เนี้ยจะดำเห็นไหมครับเขียว เนี่ยเขียวอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยนะครับจะเขียวสนิมขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้เรารู้ว่าคนเนี้ยเจ้าของเดิมนี่เป็นคนเหือเข็ม แต่เราก็ไม่ได้รักแต่เราก็รักษาความคงเดิมไว้แบบนี้นะครับเราไม่ไปล้างนะครับเราไม่ล้างเราไม่ทำความสะอาดถึงขนาดทำความสะอาดก็สะอาดแค่พอสวยไม่ถึงกับเอาไปล้างนะครับ เอาล้างมันก็เลยจะทำให้ขาดความเก่าไปนะครับ สิ่งที่เก็บไว้ก็ดีนะครับ <laughs> นี่นะครับดูความเก่าของงาอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่เกิดเพราะว่าผู้หญิงเป็นเมนจับนะครับผมขอยืนยันได้นะครับผมขอยืนยันได้แล้วก็ ส่วนตัวก็ชอบซะด้วยสินะครับมีที่ดำงาปีลั่นก็ <laughs> นะครับ <coughs> นะครับ ก็คงจะ ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้เอามาตอบข้อสงสัยที่ พี่ มีน้องสองท่านถามเข้ามานะครับแล้วก็ ท่านใดนะครับที่ มีความรู้ ที่มีข้อสงสัยนะครับที่มีข้อสงสัย จะซักถามนะครับก็ถามเข้ามาได้นะครับทางเฟซผมก็เฟซถุงเงินพิมพ์หนูนะครับหรือจะไปทางไลน์ก็ได้ครับไลน์ก็ใช้เบอร์นี้เลยครับเบอร์ไลน์นะครับ 089 641 6265 นะครับถุงเงินพิมพ์หนูเหมือนกันนะครับทั้งชื่อเฟซชื่อไลน์ใช้ชื่อนี้หมดนะครับก็เป็นชื่อจริงผมเองนะครับ <laughs> นะครับเอา ทักถามมานะครับแล้วผมก็จะมาตอบแบบนี้นะครับเพื่อให้ได้คลายข้อสงสัยนะครับเป็นขั้นพื้นฐานนะครับต้องขอย้ำนะครับว่าเป็นขั้นพื้นฐานนะครับเพื่อเอาไป ต่อยอดนะครับ นะครับ สำหรับ พี่ๆน้องๆที่มีข้อสงสัยก็ทักถามได้นะครับแล้วก็ ฝากอีกนิดนึงนะครับ พี่ๆน้องๆที่ อยากจะร่วมเป็นสปอนเซอร์นะครับก็สามารถ สแกนนะครับ ร่วมเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับที่มุมขวานะครับที่มุมขวาของหน้าจอนะครับ แล้วแต่ท่านจะร่วมเป็นสปอนเซอร์นะครับจะเล็กๆน้อยๆก็เป็นกำลังใจให้นะครับอันนี้ผมก็แล้วแต่ท่านจะร่วมเป็นสปอนเซอร์นะครับแล้วก็มีข้อสงสัยอันใดเราผมก็จะมาตอบนะครับตอบเท่าที่ผมรู้เท่าที่ผมตอบนะครับ ไม่ไปนั่งเทียนเขียนเอานะครับอันนั้นเราก็ไม่เป็นเหมือนกัน นะครับเราก็ได้แต่ อยากจะ ให้พี่น้องๆได้ศึกษามีดหมอได้ถูกทางนะครับ สำหรับพี่น้องๆท่านใดมีข้อสงสัยอีกก็ทักถามได้นะครับทักถามได้ นะครับ หรือ พี่ๆท่านใดทั้งน้องท่านใดก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้สำหรับผมนะครับคนทำคลิปก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เพียงขอเพียงแค่กำลังใจจากพี่ๆน้องๆเท่านั้นเองนะครับ นะอันนี้เราก็ มาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับนี่ ดูข้างด้านในนะครับดูความแห้งของข้างด้านใน นี่นะครับดูความแห้งของข้างด้านในไหมครับ นี่นะครับจะแห้งแบบนี้นะครับ จะแห้งแบบแห้งธรรมชาติเพราะ นี่นะครับดูตัวตามเนี้ยนะครับ เขาจะแห้งของเขานะครับ เขาจะแห้งตาม ผิวด้านนอกเลยนะครับเพราะว่าได้สัมผัสความชื้นนะครับพอสัมผัสความชื้นเก่าแห้งส่วนมีดที่ แกล้งทำให้แตก แกล้งทำให้แตกแกล้งทำให้นั่นก็มีนะครับมีแต่ก็ ความเก่าไม่ได้นะครับพอเราส่องพอเราเห็นแตกอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราดูแถบนี้นี่นะครับเราดูผิวงานะครับเราดูผิวงาอย่างเงี้ย ของเขาจะขาวนะครับของเก๊ก็คือด้านบนนี่เหลือง แต่ด้านในนี้จะขาวอย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็ไม่ใช่ละนะครับเพราะของเก่านั้น จะต้องเป็น แห้งเดิมนะครับต้องเป็นแห้งเดิมอย่างนี้นะครับแล้วข้างนี้ครับนี่ข้างจะแข็งอย่างนี้เลยนะครับนี่ข้างนี้แห้งแบบนี้นะครับ อันนี้ ยิ่งเห็นปียิ่งเห็นยิ่งชอบเนี่ยก็เพราะว่าเป็นแบบนี้แหละครับคือเราเอามาเป็นข้อดูได้นะครับเอาเป็นข้อดูเอาเป็นข้อศึกษาได้นะครับ นี่เราดูความละเอียดของแหนมีดนะครับ ความละเอียดของแหนมีดจะละเอียดอย่างนี้เลยนะครับจะละเอียดยิบเลยนะครับเพราะช่างสมัยก่อนนั้นทำแหนได้สวยมากนะครับผิดจากช่างปัจจุบันนี้ที่ทำแหนคือส่วนใหญ่จะเป็นแหนปั๊มนะแต่สมัยก่อนนั้นจะเป็นแหนถัก นะครับเป็นแหนถักมือ นะครับความละเอียดอ่อนจึงมีความอ่อนช้อยสวยงามคงทนนะครับ ซึ่งผิดจากปัจจุบันนะครับของเกที่ทำกันก็ เป็นแหนปั๊มนะครับเป็นแหนปั๊มอันนี้เป็นแหนถักมือนะครับดูความละอ่อนช้อยความละเอียดเรียบร้อยอย่างเงี้ย นะครับ ขอให้ยึด หลัก ความละเอียดของแหนก็มีส่วนเป็นองค์ประกอบได้นะครับก็มีส่วนเป็นองค์ประกอบได้ นะครับ นะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็มีคำถามมา2ข้อเราก็ตอบ ไปแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจ จะเพิ่มตรงไหน ซักถามอย่างไรก็ ทักมาบอกได้นะครับทักมาบอกทักมาถามได้ เราก็จะพยายามตอบนะครับ เราจะพยายามตอบทุกคำถามนะครับ เพื่อ พี่ๆน้องๆจะได้ เล่นหาได้ถูกทางนะครับได้ถูกทาง เดี๋ยวนี้มาเสริมนี้อีกนิดนึงวันนั้นทำคลิปที่ 72.1 ไปนะครับเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนั้นก็ลืมบอก <laughs> นะครับบางครั้งก็ไม่มีคนถามผมก็จะลืมตอบเหมือนกัน อย่างเล่มนี้นะครับเล่มนี้ก็มีเป็นของช่างสอนนะครับ นะเพราะดูทรงใบเห็นไหมครับนี่ เล่นมีดผมจะดูทรงใบนะครับผมจะไม่ดูลายตอกเพราะว่าเดี๋ยวจะสับสนนะครับเพราะเราจะสับสนได้ เล่นครั้งแรกพื้นฐานเลยให้ดูทรงใบมีดเนี่ยครับทรงใบมีดของช่างสอนนะครับ ดูการขึ้นการตีมีดนะครับขึ้นการขึ้นรูปนะครับสมัยก่อนก็ตี นะครับเหล็กตีร้อนเตาร้อนนะครับแล้วก็ชุบก้า ชุบเหล็กอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เราเห็นไหมครับนี่ว่าการขึ้นทรงมีดนั้นของช่างแต่ละท่านนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างฉิมช่างสอน ช่างสอนช่างไข่ช่างแม้นนะครับคือการขึ้นรูปมีดนั้นแต่ละช่างนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะ ยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับยุติไว้เพียงเท่านี้ถ้าเกิดมีพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับก็ ทักถามได้ครับทักถามได้ แล้วก็จะต่ออีกนิดนึงครับต่ออีกนิดนึง มีหลายท่านทักมาถามว่า ผมรับเช็คผมรับ <laughs> เช็คมีดนะครับผมก็บอกผมรับครับ ผมรับเช็คมีดนะครับ เล่มละ300 บาทนะครับ เล่มละ300 บาทต่อ1เล่มนะครับ แล้วก็ ทักมาที่เฟซได้นะครับทักมาที่เฟซ ทักมาที่ไลน์นะครับหรือโทรมาก่อนก็ได้ครับ แล้วเราก็จะ ดูให้ ท่าน มีมีดกี่เล่มอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะดูให้ นะครับดูเป็นขั้นพื้นฐานนะครับมาดูเป็นขั้นพื้นฐานแล้วก็สามารถเอาไปวิเคราะห์เก๊แท้ได้นะครับ เพื่อท่านจะได้มีมีดหมอที่มีพุทธคุณทรงคุณค่านะครับเพราะมีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันหลวงพ่อโอนวัดเดือนะครับ แล้วก็ศิษย์สายหลวงพ่อเดิมทุกรูปนั้นต่างก็มีพุทธคุณมิยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับ จะเป็นรองเฉพาะแค่พระอาจารย์ <laughs> นะครับส่วนมีดหลวงพ่อกันหลวงพ่อโอนหลวงพ่ออ๋อยเนี่ยครับพุทธคุณผมมั่นใจว่าพุทธคุณเหมือนกันนะครับแต่ที่สูงสุดก็คือองค์หลวงพ่อเดิมนะครับซึ่งมีดหมอนั้น ก็จัดอยู่ใน9เครื่องรางไทยเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจจะ จะติชมนะครับ จะโทรมาเช็ค มีดเก๊เทนะครับ ก็เล่มละ300 บาทนะครับ ถ้าจะติชมก็ทักมาที่เฟซที่ไลน์ได้นะครับ ถามข้อมูลความรู้เพิ่มเติมก็ได้เช่นกันนะครับ หรือพี่ๆน้องๆท่านใดจะยินดีร่วมเป็นสปอนเซอร์ก็สแกนได้เลยนะครับ ที่มุมขวาหน้าจอนะครับ แล้วแต่ท่านจะเมตตาจะ 5 บาท 10 บาท 20 บาทก็แล้วแต่นะครับ เราไม่บังคับ ขอเพียงแค่ท่านกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ แค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วครับ มีกำลังใจแล้วสำหรับคนที่ทำคลิปอย่างผมนะครับ เราหวังเพียงแค่จะเผยแผ่บารมีหลวงปู่ให้เล่นหากันถูกทางนะครับ ไม่เนี่ยหวังอย่างอื่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้า ผมก็จะพยายาม มาทำคลิปตอบทุกข้อปัญหานะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ